วงในคอนเฟิร์มเชียร์ยังไม่เลิกไฮโซบิ๊กหลังคนจับตาอันฟอลโลว์ไร้โมเมนต์หวาน หลังจากก่อนหน้านี้เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาเปิดประเด็นมีคู่รักมาเทเขาอันฟอลโลว์กันอีกคู่แล้วนะ เนี่ยเนี่ยจะมีคู่รักเลิกเงียบกันอีกแล้วล่ะจนมีชาวเน็ตส่งการบ้านรัวๆและหลายคนโยงไปถึงคู่รักของนางเอกสาวมากความสามารถ อย่างสาวเชียร์ฑิฆัมพรและแฟนหนุ่มนักธุรกิจ บิ๊กธนพนธ์ เบญจรงคกุล หลังทั้งคู่ดูไม่มีโมเมนต์หวานเหมือนที่ผ่านมา รูปคู่ล่าสุดที่ลงก็หลายเดือนมาแล้ว รวมไปถึงยังพบอีกว่า สาวเชียร์ได้อันฟอลโลว์ฝ่ายชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ไฮโซบิ๊กยังกดฟอลโลว์อยู่ค่ะ แต่งานนี้บอกเลยว่าเหล่าบรรดาชาวขาเผือกทั้งหลายคงต้องกลับไปทำการบ้านมาใหม่นะ เพราะวงในของทั้งคู่ออกมายืนยัน นอนยันนั่งยันเลยค่ะว่า เชียร์และไฮโซบิ๊กยังรักกันดี ไม่ได้มีการเลิกลาหรือมีปัญหากันตามที่เป็นข่าว แต่ที่ไม่ได้ลงรูปคู่เพราะต่างฝ่ายต่างโฟกัสการทำงาน และทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ รวมไปถึงสาวเชียร์เองไม่ได้กดอันฟอลโลว์ฝ่ายชายมาตั้งแต่แรกแล้วจ้า จบนะ แยกย้าย